ดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะไข่ LOL Surprise นะคะนี่ เดี๋ยว LOL Surprise เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยทุกคน ซิปอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงซิป ซิปมันชอบขาดอะ ว้ายชั้นนี้ขาดแล้ว ชั้นที่หนึ่งไม่มีอะไรนะคะ ต่อไปชั้นที่สองอุ้ยทุกคนมีคำใบ้ คำใบ้หาย อ๋อ นี่ไงคำใบ้ คุณยาย บวก โรงเรียนอ่านว่า โอสคูนะคะทุกคน คำใบ้ มาแล้วทุกคน คำใบ้เอาใส่ไว้ในนี้ทุกคน อันนี้เป็นถุงขยะ เดี๋ยวมาแกะชั้นที่สองกัน ซิปอยู่ไหนวะ ข้อมูล อ้าวทุกคนมันอยู่ชั้นเดียวกันเลยอะเนี่ย มาดูว่าเราจะได้ LOL สีอะไรนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลัง นี่ซิปเจอแล้ว โอ้ยวิลืมดู LQL นะคะทุกคนชั้นนี้เป็น LQL ซิปปกติเราลูกได้ยาวมาก โอ้ ว้าว นี่นะคะทุกคนซิป รูดได้ยาวมาก คำใบ้ ต่อไปชั้นที่สามไม่มีอะไรนะเพราะว่ามีไปแล้ว ซิปหาย เดี๋ยวเรามาหาซิปกันก่อน ทุกคนเจอซิปแล้ว ว้าวซิปทำเองรูดได้ยาวมาก
ทุกวันจริงๆเลยนะครับก็คือแบบว่าเขาชอบมากๆเลยโอเคกลับมาที่ผมก่อนก็คือลูกค้าท่านเนี้ยเขาก็ยัง บอกกับเราอีกว่าถ้าเขามีโอกาสเขาก็อยากจะนำของสิ่งนี้ไปมอบให้พี่ศิลปินของเขาเองด้วยซึ่งในที่สุดเราก็ได้เอาของไปถึงครับหลังจากที่เขาได้รับผมไปเขาก็แวะถ่ายภาพเล็กๆมาให้เราด้วยนี่คือน่ารักสุดๆนะครับถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้เอาไปให้พี่
ต่อไปชั้นที่ 4
ผู้ชายเวลาจอดรถ
คนวงกลมเริ่มเล็กแล้ว
ผู้ชายเวลาจอดรถ
มีอะไรไหมวะ ไม่มี ว่างเปล่านะคะทุกคน เหมือนถุงจะไม่พอ ถุงใบเล็กเกิน ต่อไปชั้นที่ 5
รู้ว่าซันจิ
มันเริ่มเล็กแล้ว
รายการมาสเตอร์เชฟจริงๆแล้วน้องชื่อซัน
เดี๋ยวเราหาซิปกันนะทุกคน
บ้านเดียวกับผม
ไม่รู้ว่าเราได้ทำซิปไว้ไหม
วันนี้น้องเอาเนื้อมาให้ชิ้นหนึ่งบอกพี่เลือกความสุขได้เลยจากลีลา
อ้าว ไม่ได้ทำซิปไว้อะทุกคน
ของน้องคือมุ่งมั่นรับรองว่าแบบ
ไม่เป็นไรมันมีรอยอยู่
และอันนี้ไปเรียนวิธีทำมาจากไหนอะ โอ้ช่องของพ่อน้อย เรียบร้อยสงสัยพ่อน้องกับพี่เนี่ยจะมีอุดมการณ์เดียวกันแต่เทคนิคการย่างเนื้อของน้องที่บอกแล้วของจริงมากความตั้งใจในการทำอาหารได้ดียังไงก็ฝากทุกคนไปเชียร์น้องซันจิตามหาวันที่รายการมาสเตอร์เชฟจูเนียร์กันเยอะๆนะทุกคน นุ่มอร่อย รู้ว่าซันจิกลุ่มหมวกฟางก็ไปแข่งรายการมาสเตอร์เชฟจริงแล้วน้องชื่อซันจิจริงๆนะทุกคนน้องเป็นเด็กในหมู่บ้านเดียวกับผมก่อนชอบมากดกริ่งบอกอยากลองทำอาหารให้ผมวันนี้น้องเอาเนื้อมาให้ชิ้นหนึ่งบอกพี่เลือกความสุขได้เลยจากลีลาท่าทาง
ต่อไป ชั้นที่ 6 นะคะทุกคนรอบนี้มีซิป LOL
ประจำกลุ่มหมวกฟางนิสัยและความตั้งใจของน้องคือมุ่งมั่นรับรอง
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดๆซิปขาด ที่จริงเราทำรอยซิปไว้แล้วนะทุกคน ว่างเปล่านะคะชั้นนี้ เดี๋ยวเรามา ทุกคนแก้วน้ำเราหายนะทุกคนเราเลยไม่รู้ นี่ อันนี้เดี๋ยวเราไว้แกะทีหลังเอาไว้นี่ก่อน ต่อไปมาดูชุดกัน ทุกคนนี่มีความแบบมีจุดๆนะคะ อ้าว นี่ ได้เป็นถุงสีเขียว เดี๋ยวเรามาแกะไข่กัน ว้าว นี่ทุกคนอ่าน LOL เซอร์ไพรส์นี่
ถามพี่ทูนก่อนว่า
ทุกคนเรายังไม่แกะตัวนะ
มีอยู่เรื่อยๆแหละสนุกสนาน
เดี๋ยวเรามาแกะพวกนี้กันก่อน
อย่างเดียวแล้วก็เนี่ยโมเนี่ยมีของขวัญเล็กๆ
อย่างแรกจะเป็นอะไรนะชิ้นเล็กๆเราเดาน่าจะเป็นรองเท้า เราก็ลืมแล้วว่าเราห่ออะไรบ้างอันนี้แบบ ห่อหลายวันแล้ว
รับได้อันเนี้ยเป็นน้ำ
เป็นรองเท้าจริงด้วย
โมให้
เราห่อตั้งแต่วันที่ 28
ขอบคุณครับ
จนถึงวันที่ 3 กันยายน
ใช่ไหมดีใจไม่เคยตัวนี้
นี่นะคะทุกคนรองเท้า สีชมพูน่ารักเวอร์ เดี๋ยวเราจะเอาแฟลชออกนะคะนี่ แต่พอโดนแสงมันก็จะสีไม่เหมือนกัน
สะดวกรวดเร็ว
ต่อไปเรามาแกะอันนี้กันชุด
กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์สินค้าใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
โอ้
มีดนะครับมาปาดกับกระดาษนะครับมันจะต้องตัดขาด
แม็กหนีบเรา
นะครับอย่างนี้นะ โอเคอุซุบะผ่านนะครับเลบะนะครับ เลบะ
แกะยากมาก
ถัดมา
วิเห็นอะไรแวบๆไหม
ครับ เพชรไนท์นะครับ โอ้โห นาคิรินะครับ
อู้
แล้วก็ตัวนี้ตัวที่ผม
ชุดบุบ
คือยานากิบะนะครับ
ชุดสวยมาก ใบคอลเลคชันเราหาย เดี๋ยวเรามาใส่อันนี้กันก่อน
เอามีดนะครับมาปาดกับกระดาษนะครับมันต้องตัดขาดเลย
ถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวนะครับเจอรถติดลมแล้วก็เจอทางเละๆแบบเนี้ยมีแอบ
ได้เวลาแกะตัว LOL Surprise อุ้ย ชุบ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  ตัวอะไรนะ ชุบชุบ ชุบ ชุบชุบชาแดน อุ้ยเราได้ LOL Glitter รุ่น Glitter นะ คนสีมันติด น้องสามารถกินน้ำแล้วก็ฉี่แล้วก็อ้วกได้นะทุกคน หัวน้องแข็งมาก
โซนอยู่นั้นผมก็ได้เจอกับปืนแปลกๆนะว่านี่คือปืนนั้นน่ะปืนนี้คือซอมบี้คอน
บีบค่อนข้างยาก เดี๋ยวเรามาแต่งตัวให้น้องกัน
ยูนิคอร์นนี่แหละอาหารที่ป้อนนี่น่าจะเป็นเนื้อคนนะ <laughs> มีร้องด้วยไปกันใหญ่แล้วปืนโอ้โหและยิงเป็นกระสุนสีรุ้งพุ่งออกมาอย่างกับเพนบอลเอามาล่าเอามาล่า เฮ้ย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  ยังตายไม่ได้ยังไม่ได้ยิงใครเลย ไอ้นี่เลยไอ้นี่เลยไอ้ตัวขัดขวางความเจริญเอาปืนคืนมาเลยป้อนข้าวอีกสักทีก่อนจะไม่มีโอกาสได้เจอกันปืนนี้ขายแบบ limited ซื้อไม่ทันเสียดายมาก
ชุดก็จะเป็นอย่างนี้เลย มันอ้า มันทำให้พอดีเห็นตูดน้องเลย
โชคดีที่เก็บปืน ใช้ เอา
แต่ว่าด้านหน้าใส่มันจะสวย
มานี่เลยมานี่เลย โอ้โหกระสุนเพนบอลนี่มองยากมากโอ๊ย มีเพื่อนมันมีเพื่อน
ต่อไปใส่รองเท้า
โอ้โห
รองเท้าหาย
นี่จะว่าสวยก็สวย
เดี๋ยวเรามาใส่รองเท้าให้น้องกัน
ศัตรูไม่เจอแล้วยิ่งถ้ายิงกันใกล้ๆนะฮะเสียเปรียบสุดๆมองไม่รู้เรื่องครับสีกระเด็นกระดอนเต็มไปหมดเลยในขณะที่ผมกำลังเล่น
ยุงกัด
Warzone อยู่นั้นผมก็ได้เจอกับปืนแปลกๆอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ร้านลุงแมดแฟตค่ะ
เจอเพื่อนนักตกปลา
เฮ้ยรองเท้าผิดข้าง
เจอเพื่อนนักตกปลา
นี่นะคะเสร็จแล้ว ขวดนมไม่รู้หายไปไหน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยังทุกคนเราลืมดูว่าเราได้สีไหน เราได้สีแดงนะคะทุกคนนี่ ตัวสีแดง อุ้ยทุกคนชุดน้องเปิด
Off speed down the right field line again. Curtis Granderson toward the corner.
อันนี้ถุงขยะทุกคนดูที่เราแกะ
Who does it say he's chucked in the
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
It's only where you're limited between innings. To the right side, Adrian Gonzalez leans
โอ้ย
can't hang on. Wait a minute, they got to call that, right?
เลขอันตราย
ปิดยากมาก โอ้ย ทุกคนเราขอตัวไปปิดก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย